สวัสดีนะครับ แล้วก็ผมนายแพทย์ประพจน์เพตรากาศ เป็นประธานมูลนิธิเพื่อเด็กพิการครับความจริงสวนบำบัดเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยอาจจะอยู่ในวิถีชีวิต เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านเกษตรกรรมมีสวนโน่นสวนนี่สวนกล้วยสวนอะไรนะฮะเยอะไปหมดเราก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่ในวิถีชีวิตนะครับจนกระทั่งเราเหมือนกับมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยนะครับ มีการพัฒนาเรื่องสวนเนี่ยมาใช้ ในการรักษาหรือฟื้นฟูผู้ป่วยนะโดยเริ่มแรกเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชแต่ตอนหลังเนี่ยก็มาใช้ในฟื้นฟูฐานผ่านศึก แล้วก็ค่อยๆเติบโตจนกระทั่งมารักษาตั้งแต่ผู้สูงอายุ นะครับวัยรุ่นที่มีปัญหาทางด้านการเข้าสังคม คนที่ตกงาน ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลทั้งผู้ป่วยเด็กและผู้ใหญ่ ใช้ได้เยอะมากจนกระทั่งเราอาจจะเรียกได้ว่าใช้ได้กับทุกคน อันนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยมูลนิธิเพื่อเด็กพิการเนี่ยมาใช้ในเรื่องของธรรมชาติบำบัดกับเด็กพิการนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง ในการที่จะให้เด็กเข้าไปสัมผัสกับสวนนะครับแล้วก็ใช้กิจกรรมการทำพืชพวกสวนพวกศิลปะบำบัดในสวนจากต้นไม้ใบไม้เอามาใช้ในการ ช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูเด็กพิการ ซึ่งอันนี้ก็ได้ผลดีนะครับตอนนี้เราไม่ได้เน้นเฉพาะเด็กสมองพิการอย่างเดียว เด็กออทิสติกก็ใช้ได้นะครับเด็กทางด้านการเรียนรู้ก็ใช้ได้นะครับแล้วเราก็ทำงานร่วมกับทางกทม นะครับแล้วก็ในสถานพยาบาลบางแห่งที่สนใจว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยถ้าเรามีสักมุมหนึ่งมีพื้นที่หนึ่งในโรงพยาบาลนะฮะในศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์เลี้ยงเด็กในชุมชน หรือในสวนสาธารณะของ ทุกแห่งเนี่ยนะฮะของประเทศไทยเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการเปิดกว้างนะครับมีการใช้สถานที่ที่มีอยู่แล้ว แต่ปรับนะไม่มากนักเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลายเป็นสวนบำบัดได้นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มีลูกที่พิการอาจจะบอกว่าเอ๊ะลูกจะทำได้เหรอนะครับหรือว่าเอ๊ะเราไม่มีความรู้นะครับความจริงเราก็มีตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่นะฮะหลายท่านเลยนะครับที่ทำสวนบำบัดแล้วรู้สึกว่ามันก็ง่ายๆเนี่ยมันก็เป็นวิถีชีวิตการปลูกต้นไม้ เพียงแต่เราคัดเลือกหรือเราอาจจะเลือกหรือรู้ว่าการทำอย่างนี้เนี่ยเป็นการพัฒนามือของเด็ก พัฒนาการทรงตัวอาจจะสอนการนับเลข มีต้นไม้กี่ต้นดูสีแยกสีเนี่ยนะฮะมันง่ายๆอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน เราจับอะไรขึ้นมาสามารถสอนเด็กช่วยเหลือหรือพัฒนาเด็กได้หมดเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจ แล้วก็อยากจะเรียนรู้นะครับ ก็ติดต่อมาที่มูลนิธิ ซึ่งคาดว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมีกิจกรรม เช่นอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ นะครับแล้วก็เป็นการอบรมระยะสั้นๆ มาปฏิบัติด้วยตนเอง หรือมาปฏิบัติกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกพิการด้วยกันนะครับ ปีหน้าก็เป็น งานที่มูลนิธิตั้งใจว่าจะมีการอบรมให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คนที่สนใจด้วยครับ